ก็อย่าเอากัญชาเป็นการเมืองแค่นั้นเอง นะครับไอ้ discredit เรื่องเรื่องเรื่องเปล่าเนี่ยผมคิดว่าไม่หรอกพวกเราเป็น รัฐบาลด้วยกัน discredit กันไปก็คือรัฐบาลถูก discredit มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม เลือกตั้งก็ยังไม่ได้เข้ามาใกล้จะมา discredit ตรงนี้แล้วมันจะ ได้อะไรขึ้นมานอกจากได้ความ แตกสามัคคีซึ่งก็ไม่เป็นผลดีกับใครเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุข ถามว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ย ผมต้องลงนาม ถอด กัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดเนี่ยถามว่าลงในฐานะอำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ ไปดูใน ประกาศสิครับว่ารัฐมนตรีสาธารณสุข โดย คำแนะนำและมติของคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ให้ถอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมก็ทำตาม แล้วก็มติตรงนั้นก็เป็นเอกฉันท์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่าง ก็ต้องมีข้อมูลใหม่ผมก็ ถามกี่ทีผมก็ตอบแค่นี้นะครับว่าข้อมูลปัจจุบันเนี้ย มันต่างจากข้อมูลสองปีที่แล้วอย่างไรถ้ามันไม่มีอะไรต่างกันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปแตะมัน สิ่งที่มันขาดอยู่ตอนนี้ถ้าถามผมในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็คือกฎหมาย ก็ต้องมีร่างพรบทำไมไม่มีใครพูดถึงพรบควบคุมกัญชงกัญชงกัญชาเลยอะ พูดแต่ว่าจะเอาเป็นยาเสพติดพูดแต่ว่า จะเอากลับไป ความความ รอบรู้ข้อมูลมีเท่าไหร่ก็ไม่ทราบอย่างบอก เอ่ออะไรอ่ะ เพิ่มค่ารักษาเพิ่มก็ผมผมก็พูดได้ว่าคนที่ รักษาด้วย กัญชาเนี่ยหายจากมะเร็งไม่ต้องเท่าไหร่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีต้องเท่าไหร่หายจากอัลไซเมอร์หายจากพาร์กินสันนะครับสร้างเศรษฐกิจเท่าไหร่นั้นพูดไปอย่างนี้มันเท่าไหร่มันก็ไม่จบไงมันถ้าจบดีที่สุดก็ ก็ข้อมูลนะเท่านั้นแหละที่ดีที่สุด ผมก็เห็นเห็นใจข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขทุกวันนี้เพราะว่าทุกคนที่อยู่ ในระดับบริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกวันนี้ก็คือคนที่บอกให้ผมเอากัญชา ออกจากยาเสพติดนะก็ต้องให้เขาอธิบายนะ ไม่คุยไม่คุยเพราะผมไม่ก้าวก่าย ผมไม่ก้าวก่ายอยู่แล้วเรานี่ไงครับก็คือนี่การคือการรักษา ที่บอกว่าไม่มีมารยาทเนี่ย ผมว่าผมมีมารยาทนะที่ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะว่าผมตอนนี้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่เรื่องนี้เป็นดำริของนายก
ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเราก็ทำตามที่เราได้ให้สัญญากับพี่น้องประชาชน ไว้เรียบร้อยหมดแล้วสร้างประโยชน์มากมายคนลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้าน คน ได้รายได้สร้างรายได้สร้างโอกาสนะครับเป็นหมื่นหมื่นล้านแสนแสนล้านตอนนี้ใครจะเอากลับไปก็ต้องไปคุยกับคนกลุ่มนั้น นะครับ
นี่เป็นเป็น
ถ้าเกิดจะให้รัฐมนตรีมหาดไทยช่วยอะไรก็ค่อยมามาบอกอีกที
เป็นเป็นแนวคิดของนายกรัฐมนตรีแต่นายก เองก็คือในฐานะแกนพรรคแกนนำ
ผมไม่รู้แนวคิดของใครไง ตอนนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้วเราไม่ต้องไปพูดตรงนั้น อย่าเอากัญชาเป็นการเมืองแค่นั้นนะ นะครับแล้วก็ มีร่างพระราชบัญญัติจะเอาร่างที่พรรคภูมิใจไทยเคยร่างไว้ซึ่งผ่านวาระแรกรับหลักการไปแล้วก็ได้หรือในปัจจุบันนี้จะเอาร่างของ กระทรวงสาธารณสุข นะครับที่ ท่าน อดีตรัฐมนตรีชลน่านได้ร่างเอาไว้ ก็ได้หมดแหละนะครับจะควบคุมอะไรยังไงก็ ใช้ ข้อมูลทางวิชาการมาว่ากันแค่นั้นเอง
กฎหมายจะเป็นทางออกของปัญหา
กฎหมายเป็นทางออกของทุกอย่าง ที่มันวุ่นอยู่ทุกวันนี้เพราะ ไม่ไม่ออกกฎหมายไง